สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้มาบ้านพี่เขาอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มากินจุกินอะไรนะคะ วันนี้หนูสั่งเอ่ออะไรนะ สั่งหนังหมูไว้ค่ะ สั่งหนังหมูกับพี่เขาก็เลยมาเอาค่ะ วันนี้หนูก็เลยมีนี่ค่ะเพื่อน
Was?
มีมะม่วงกับมะขามมากินยั่วๆเพื่อนๆค่ะ
Nein, möchtest du ein Pad von mir kaufen?
มะขามได้มาสองแพ็คนะคะ เนี่ย เดี๋ยว
Welches? Ich komme rein.
หนูจะทำการปอกมะม่วงค่ะ
Du machst aber deine Pad nicht vor meiner Tür.
นี่ค่ะเสร็จแล้วนี่คือมะม่วง
Du musst Wasser und Zitrone machen.
น้ำหน่อไม้นะคะ เปรี้ยวมาก ค่ะ
Wasser oder Zitrone. Das geht auch.
เดี๋ยวเราเทรวมเลยค่ะเราจะไปล้าง
Erstmal ein anderes Pad an.
นี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้างกันค่ะ
Da brauche ich nur die Nase und die Finger.
Du musst eine Scheibe.
น้ำจิ้มพี่เขาทำเรียบร้อยแล้วค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Scheibe, ja. Hä?
นัว
Äh, was möchtest du?
กินอะไรก็เติมเอานะคะ
Einen. Ja. Ich hatte eigentlich.
มาค่ะ ถึงเวลา โจโจ กินวันนี้ก็อยู่กับพี่มาลีอีกแล้วค่ะ มาเอาหนังหมูที่สั่งไว้ วันนี้เราไม่ได้มากินจุค่ะ มากินมะขามกับมะม่วง พี่เขาอยากมานานเลยจัดให้ค่ะ มาพี่
ปะกันแหมแล้ววันนี้อะ
อืม
มีมะม่วงกับบักขามเนี่ยส้มเคี่ยวขนาด
อืม
ไป
อันนี้น้ำหน่อไม้ด้วยค่ะ
กล้าดูน้ำจิ้มเหียก่อนดู
อืม
ฝีมือทำเองเด้อจะบอกเฮ้อ
พี่เขาทำไว้รอค่ะ
น้ำอ้อย ใจน้ำอ้อยดอกน้ำตาลปี๊บ
Why? Dann warte noch ein bisschen.
ไปกินตัวกัน น้ำลาย แตกบ่เฮ้ยกึดยากทำละ
กินเมื่อกี้แล้วค่ะ
อืม ว้า มะขามมาก่อยมันแปลงหมดมัน
นานๆกินมันก็เลยเปรี้ยว
ว้า รับตาไปถึงเจียงไฮ้บนปีเอ้ย
Dann geh nochmal von vorne in
ซื้อมาจากบาทนี่ สูซื้อมาจาก
rein, also bei mir.
ไม่รู้อ่ะ
บ้า
อยากกินก็คือซื้อเลยค่ะ
บ้า ปัดตัว จะไปถามเนอะพี่น้องมะขาม แหมกำด้วย ติดใจเว้ย อันโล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  กุ้ยใหญ่ๆเนาะสักกำมั้ย อืม อืม เหมาะ โอ้ มันส้ม
อันนี้เขาเอาแต่บนอย่างเดียว
แล้ว
Was?
อืม น้าเจ้ามา เหมาะ
Ob du in meinem Server bist?
ไล่โควิด
ลำมาลำกันตุ๊กกินมะม่วงกำเนาะ ว้า จิ้มเด้อมะม่วงเจ้า
Voll unmotiviert aus.
ดูกับ
Ja.
มะม่วงเจ้า ป๊าด
ดูดูค่ะ
Es ist jetzt so gut wie sieben Uhr.
เดี๋ยวให้พี่เขา
เหมาะเจ้า ยายกับตึงล้ำ กล้าเห็นตะกี้น้องป้าซอยยังน้ำตาจะปุละ กล้าว่าเอาน้ำพริกไปล่อเปิ้ลมันปิดกล้องเหรอวะ น้ำพริกกับแปลงคนเดียวตะกี้เนี่ยเออ อืม อืม อื ม
Hm, nee.
วิตามินซี
ในรอบปีได้กินมะขาม ป้านี่น้องไปซื้อไหนฮะ
Ich habe auch Vitamin C hier.
เหมาะขนาด
บอกให้กินมะขามวิตามินซี
อืม
เขาบอกเขาก็กิน
Bist du jetzt im Spiel?
มะนาวอยู่ก็วิตามินซีเหมือนกัน
อืม อืม เอาดูกันฟักมันใหญ่ด้วย
Moin Lukas, könnten Sie nach wieder pushen?
น้ำพริกมะขามเนาะ ถ้าบ้านพี่ทำไหม
ทำตำมะขามกินนะเนาะบ้านเฮากับตำแล้ววะ
ทำน้ำพริกอะตำน้ำพริก
อันนี้มากุ้ยอะกุ้ยกับมันกะลำเหมือนกันนะ เพราะว่า น้ำพริกเฮาลำมันก็ตึงลำเนาะ ใส่ปลาห้าตอนนี้ไม่ใช่ว่าใส่แล้วเนี่ย คน กุ้ง คนคน หอมเต็งด้วย ดูกำใหญ่ๆเจ้าอ้ากว้างๆเด้อเดี๋ยวปลาไม่ตก อ้าว
พริกเขาคั่วพี่เขาคั่วเองเผ็ดมากค่ะ
Viele, das ist okay, dann lieber nicht Siege.
แซ่บ ลำก็ลำ
Ja, ich glaube,
เหมาะ ได้หมดเลย เสียงเดียวอะ มันมาไกลเนาะ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ปะตุ๊กไปขึ้นเอาแล้วเนาะ
บ้านเราไม่มี
มันนั่งเครื่องบินมาเนาะเนี่ย
บ้านเราไม่มีราคามานี่ราคาโคตรแพงเลย
มันเป็นต้องกินมันลำ ของกินหายากของกินสูง
Dann geh von vorne rein.
บะคำลำเนาะวันนี้เนาะ ปกติบ้านพี่มะลิป้าเอาตำเหมือนกันละ ตำตำค
วันนั้นหนูซื้อมาหนูก็ตำ
ำอันนี้มะม่วงอย่างก็ชื่อมันอะ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้บ่ อันนี้ก็ซ้ำลำเนี่ย อุ้ยเอา อืม อืม ลำ
โอ้ยน้ำลายแตก
เนาะ
ให้ดูพี่เขากินอย่างเดียว ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์นี่ ขนาดกินน้ำลายยังแตก
เผ็ดกับเผ็ดส้มกับส้ม ลำกับลำ
Lost. Stimmt, wir haben mit Tobi. Warte, wir haben, wir haben bei Tobi
มันลำแต่ละเนาะ มะม่วงนี่ ร้านไทยบอกค่อยมีหรอกร้านเวียดนามมันจะมีไข่น้องมันไปซื้อร้านเวียดนามมาค่ะ แกนกับเป็นร้อยแล้วเนาะแกนเดียวเนาะ
ไม่ต้องพูดถึงราคาค่ะแต่อยากกิน
อืม
Wir haben bei Tobi seine Jessie auch eintausend gemacht. Stimmt, ja.
เหมาะขนาด จัดไปเลย
Aber ich glaube vierundzwanzig in Deutschland.
ลืมยอดมันไป
เอ้ยแต่ คนเหนือเขาเอายอดมะม่วงไปยำอะอร่อยนะ
ใครว่ายอดมะขามยอดมะม่วงก็กินได้หมดอะ
แต่คนอีสานไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ยอดมะม่วง
ยอดมะขามก็จะไปซ่าหรอกจังใหม่ยอดมะม่วงก็ซ่าเหมือนกัน
ยอดมะขามก็
อืม
กินอยู่
อยากกินได้หลายอย่างต้นมะม่วงต้นก็กินได้สักจนมากต้นมะขามต้นก็กินได้หมด
Ja, haben wir.
ตึงต้นตึงใบตึงลูกมันกินได้หมด จังใหม่กินแถวลูกแถวแถวหักดีกว่าหักมันยังไปต้มน้ำกินนะคือเราต้นพี่น้อง เนี่ยหักต้มมะขาม ใบเอาไปยำว่ะ
Was machst du da?
เพชรเจ้า เพชรขนาด
เห็นไหม
Scharf?
ได้ เพชร
Tut mir leid, Tobi.
ชิลี
Aber Tobi muss mal einen Call kommen.
ที่เห็นเป็นเส้นเนี่ยเจ๊อย่างเนอะไปห้าหน่วยเนี่ยเนี่ย ซับไปห้าบาท รับรองว่าอร่อย ตำน้ำ
Muss mal gucken, wann ich dann
น้ำพริกกุ้ยส้มอันนี้ล้ำแต่เจ้าพี่น้องเปิ้นตั้งใจมาเขาก็ตั้งใจตำเนาะ
zum Spiel
ใส่ใจเต็มที่เลย ตำตำเข้าไปใส่ใจไป
Spielst du noch?
แซ่บแซ่บ <laughs> ตำแบบนี้จังหวัดนะ
Oder ähm, geh du in einen Server und ich trete dir bei, okay?
เจ้า <laughs> ลำเจ้าเพชร
Wenn ich so, stell dir vor, du bist so ultra so zu zwei Stunden oder drei Stunden.
อืม อืม
Also,
Ah, gucken wir mal.
Also meine Grenze ist, glaube ich, so, dass ich das, dass ich so, also drei Stunden Stream wäre ja noch quasi hundert Stunden.
อื ม
Ich glaube, vier Stunden war meine Grenze.
กินไปกินมาเคี้ยวก็อ่อนพี่น้องเลย
Falls ich dann schaffe oder so, dann mach ich das
<laughs> ไปหายังมา
น้ำปลา
<laughs> แสบเกินบ่
Ja.
มันเผ็ดพริกพี่คั่วเองนะ
คั่วคนเดียวเนาะ
Ja,
สะใจ อ่ะอ้าม
Jetzt halt sogar ein Powerplay mit dem Video.
จิ้มน้ำปลา
หัวมันตาปลาไหล
อืมเผ็ดฟัน
แซ่บลำครับ
ไม่ได้กินกี่ปีแล้ว
มะขามน้อยเนี่ยเป็นปีสองปีแล้วนะไม่ได้กินมาเจอเพิ่นมาขาย มะม่วงนี่พอได้กินแต่มะม่วงกันน้อยมันจะกินง่าย
Ähm,
มาค่ะ
Ja.
โยนน้ำลายของกันค่ะ
เยอะยั่วเจ้า
Ja,
มะขามเยอะยั่ววันนี้
Sie sind halt reingefahren und sind random ein Team
เยอะยั่วเจ้านี่กินมะขามน้อยกับน้ำจิ้มเยอะยั่ว
Und wir waren so
จิ้มน้ำปลาเลย
Und <laughs> sie haben beide so elf Cubes und ich hab so zwei und
มะแซ่บ
wir tot. Und wir hätten nicht so easy killen können, aber sie haben sich auch eher leben lassen. Und sind dann noch im Sturm.
มากินด้วยกันเจ้าพี่น้อง ปะ บ้านกับสาวเหนือที่ไรก็เนี่ยได้ก็กินแซ่บๆลำ
เจอกับสาวเหนือต้องเจอของแซ่บ
ๆเพชรแล้วก็ซูซ่า ถึงใจด้วยนะ จะบอกเฮ้อ อืม ดู อาปากพี่น้องอ้ำ สุดยอด สุดยอดอร่อย ของกินล่ำอยู่ที่คนมาก มักอยากกินเข้าไปพี่น้อง อืม เยอะๆอืม อืม
เอาวัว
เนาะ น้องบนการเนาะกินเอาน้ำปลาให้แล้ว
Ja, Finn Pencil, das habe ich auch schon gedacht.
ละสาวเหนือกินกับน้ำจิ้มคนเดียว
Wenn du den halt auf tausend kriegst,
มันเป็นเรื่องแล้วก้า
dann ist halt easy.
เอายั่วๆสักกำกับมะม่วงเจ้าเนี่ย
Ja, also nicht easy so, aber
กับมะม่วงพี่น้องดู
weiß ja eh.
ดูน้ำจิ้มสาวเหนือทำนะ
Ja, ja, dann
ตั้งใจทำเต็มที่นะเจ้านี่
sagst du noch
คนคน
Ey, heute Morgen
มากินกับสาวเหนือเจ้านี่ล้ำล้ำ
น้ำลายเขาแตกหมดแล้วมั้งตอนนี้
เหมาะ
haben so ab
ลำขอบอกว่า
null Zuschauer
แซ่บถึงใจน้ำสักกำ
Haben Zuschauer alle gegen einen. Ja,
อืม
komplett random.
Bitte.
Null Zuschauer alle
เหมาะขนาด
Also, ich
เหมาะขนาด
war heute Morgen noch so viele Stream-Sniper da.
แซ่บ
เข็ดเข็ดฟันค่ะ วันนี้หนูจะทำคลิปยาวๆเลยค่ะ ดูที่พี่เขาจะกินหมด
บ่หมดหรอก
กินไปถึงไหน เมื่อไหร่จะยอมแพ้
เหงื่อแตกเลยร้อน
dreiunddreißiger geschenkt bekommen. Ich hab acht-Bit.
ร้อนหรือเผ็ด
Das letzte Game.
เผ็ด เผ็ดเลยร้อน
แต่จริงๆอะ
แต่จริงๆเนอะ ถ้าแต่จริงๆมันร้อน
มันไม่ร้อนหรอกมันเผ็ด ขนาดหนูยังจิ้มน้ำปลาเลยค่ะตอนนี้หนู
น่ากลัวมาก
Hallo Ali.
Moin. Das ist nicht Alru, oder?
ถ้ามันแบบเผ็ดกับบาลามันจิ้มมะม่วงเนาะ มันต้องเผ็ด
Definitiv sagen, wenn ihr gewinnt, dann zehn Euro.
อืม
Ähm,
มะขามก็ต้องเผ็ด
was meinst du, wenn Lukas und ich zusammen äh, was gewinnt? Oder was meinst du mit, wenn ihr gewinnt?
ได้ใจ
บอกอยากกิน ตอนแรกว่าจะจะนัดกันวันที่อะไรนะ วันที่หกเสาร์หน้าค่ะ เสาร์หน้าไปหนูว่าหนูจะซื้อมะม่วงกับมะขามไปให้พี่เขาแต่ว่า พอดี หนูสั่งหนังหมูค่ะ เพื่อที่จะไปทำแหนม กับพี่เขาก็เลยมาเอาก็เลย เออทางงานหนูก็
Angeguckt.
จัดมาให้เขากินเลยค่ะ
Ich sage so, wir schauen uns
ทุกคนอย่าน้ำลายแตกเลย
Das ist echt random.
มันลำแป๊บน้ำผงค่ะ
สักกุ นะเอออย่า
Habt ihr mein Video gesehen von gestern oder vorgestern?
ลำอ่ะเนาะ แกะโชว์ได้แล้วหนังหมูเอาไปแกะที่บ้านด้วย
Lukas die ganze Zeit nur ja.
ทุกเจ้า
เออเดี๋ยว
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเพื่อนๆหา
อืม
หาว่าเราไม่ได้มาแบบ
อืม
นี่ค่ะ หนังหมูที่สั่งพี่เขาไว้ เอ่อ ได้เยอะมากค่ะ ถุงละห้ายูโร เยอะ ไม่ต้องไม่ต้องพี่เดี๋ยว เนี่ยค่ะ
So wie mir da.
ขอมาจัดไปตามคำขอเนาะ ก็ขอมา เอาจัดไป
ใครอยากให้สาวเหนือ
นะ
กินอะไรบอกได้นะคะ
อืม
แต่อย่า <laughs> อย่าบอกให้กินของที่ว่า เอ่อ หาไม่ได้ที่ <laughs> ในเยอรมันนะคะ
Aber hier ist der Peak, glaube ich, nicht so krass wie bei dir.
ฝันค่ะ <laughs> สู้ตาย เออ
มัวจะอู้อย่างละอืมเกินคำบรรยายมันแซ่บสุดๆ จะสุดยอด
แต่เพื่อนได้เห็นนะเหงื่อตรงจมูกเต็มเลยอ่ะ
จริงมันเผ็ด
มันเผ็ดไข่คั่วล่ะ
ข่อย
ดู จิ้มน้ำปลาเลยค่ะตอนนี้ ไล่โควิด วิตามินซี วิตามินซี
กินนะตัดได้มันบ่ล่ะเจ้าไปตัดมันบ่
หึ
อันนั้นเจ้าไปตัดต่อมันบ่ล่ะ มันร้อนท้อง
ค่ะเพื่อนๆสาวเหนือก็ไม่ไหวแล้ว เผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า อยากกินอยากกระบอกมา ได้ปักกันแหมแล้ว เจ้าหนูดีใจเจ้า ดีใจเจ้าหน้าที่น้องเปิ้ลมาแอวหา
ค่ะคลิปนี้ลูกก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Ja.